สะเออะเมนูพื้นถิ่นที่คุ้นชินของคนอีสานค่ะ
ค่ะ นี่คือเนื้อไก่นะคะ ไก่ร้าค่ะ ที่หมักกับน้ำปลาร้า เพื่อที่จะทำเป็นแดดเดียว แต่เราสามารถเก็บไว้ค่ะ หมักต่อไปไว้ เพื่อมาปรุงอาหารอย่างอื่นได้อีกค่ะ เห็นน้ำปลาร้าที่เราเติมลงไปอีกนะคะ สับให้ละเอียดจะเนียนเลยนะคะ เป็นเนียนเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวคนให้เข้ากันค่ะ นี่คือการคนให้เข้ากันเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ นี่คือไก่ร้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ทำอะไรต่อไป นี่คือเครื่องเทศเลยนะคะ หอมกระเทียม พริกใส่แค่เม็ดเดียวพอค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของพริกนะคะ คลุกให้เข้ากันกับเนื้อของปลาร้านะคะ ที่เราสับละเอียดสับละเอียดเนียนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไข่นะคะ เจียวก่อนนะคะ เอาน้ำใส่หม้อประมาณนี้พอค่ะ นี่คือปลาร้านะคะ ที่ปรุงเรียบร้อยแล้ว ไก่ร้านะคะ ที่ปรุงกับน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้ว ตั้งลงไปในหม้อค่ะ เราจะทำการสะเอะค่ะ ตั้งไฟปิดฝานะคะ สะเอะเด้อค่ะ สะเอะแปลว่าแตกฟูขึ้นมานะคะ เป็นเมนูพื้นถิ่นของบ้านเราเลยนะคะ สุกนะคะ เรียกว่าไปนำไปสะเอะสะเอะในที่นี้หมายถึงว่าการโชว์นะคะ แตกตัวขึ้นมาฟูขึ้นมา นี่เป็นสะเอะเด้อค่ะ ลองทำดูนะคะ
สะเออะเป็นเมนูพื้นถิ่นที่คุ้นชินของคนอีสาน แทบจะทุกครัวเรือนเราจะปรุงอาหาร เมนูนี้ค่ะ สะเอะค่ะ สะเอะเป็นเมนูพื้นถิ่นที่คุ้นชินของคนอีสานค่ะ แทบทุกครัวเรือนเราทำกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ดิฉันเพชรดาจะนำเรื่องราวของพื้นถิ่นมาเล่าสู่ฟังค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ